ดูความซนนะครับ เอาเอาเข้าไป เอา แอะแอะ
สนมันไม่ได้มันก็หาสนอย่างอื่น
อย่านะ เสื้อเขียวหยุดเลย
เอ๊ะ
จะซนอะไรอีกนะ ไม่ให้ซนไม่ให้ซน
โดนเหลี่ยมเดี๋ยวโดนเหลี่ยม
เรียมจะโดนหน้าเลย
พอเลยพอเลย แอะแอะ ไหนซนไหน
ต้องมองไว้ก่อนว่ามันจะสนอะไรได้
ใช่มันจะมองไว้เลย
มันต้องมองไว้ก่อน
ไม่ให้เล่น ไหนหันมาก่อนดิ น่ะล้มเลย
ดีไม่ถูก
หมาจริงๆเลย
ฮะ
คนมันซน
ฮะ นู่นนู่นพ่อถ่ายรูป จริงแบงกระจริงจริง
ถ้ามันกำลังสนเพลินๆถ้าใครไปขัดมันมันกัดแค่เลยแหละกัดมือกัดแค่นั่นเลยแหละ
อืม อ่ะอ่ะนั่นนั่นดูเอา <laughs> เฮ้ยพอโหไปเปิดอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวเอาอะไรไปซ่อนอีกนะ
อันนี้แกะยังไงนะคะ
หืม
เอามีดมาให้หน่อยจะแกะ
อุ้ยหนูอย่าพึ่งตรงนั้นเลยต้องออกห่างแต่ท่านน่ะ
งั้นแล้วมีดมา
หมามานี่เร็ว เนี่ยหมดจาน ปีนแล้วครับ ปีนแล้ว อืมหืม นึกว่าจะปีน พอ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  พอแล้ว เนี่ยเดี๋ยวจะไปเท้าเท้าเขี่ยเดี๋ยวฮะ
เอาเท้าเขี่ย มันจะเอาเท้าเขี่ยถ้ามือมันสนไม่ได้มันก็เอาเท้าว่าสนอะเขี่ยอะอ่ะ
อืม ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเอาเอา
เอานั่นแหละ เขี่ยเขี่ยเป็นไก่เลย
ไตตัน เนี่ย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  ไปซนอะไรต่ออีกอะ
เป็นมีดที่มันไอ้คัตเตอร์ไอ้หมุนหมุนไปไหน
ไปซนกระเป๋าพ่อนะ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว